สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่บ้านดูพระเครื่องครับ จะพา มาชมพระ ทางเหนือบ้างนะครับผมเป็นพระ หลวงพ่อเงินวัดวัดบางคลานนะฮะ แต่อันนี้จะออกที่วัด วัดท้ายน้ำนะฮะก็คือ เป็นรุ่นที่นิยมของวัดท้ายน้ำอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่นที่นิยมหลังจาก หลวงพ่อเงินมรณภาพไปนะฮะ ก็คือรุ่น หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำฮะรุ่นช้างคู่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะฮะ ก็ตอนนั้น ถือว่าเป็นพระที่พิธีดีนะฮะเพราะว่ามีเกจิประมาณ โอ้หลายร้อยรูปอยู่ฮะ ถึงร้อยป่ะผมไม่แน่ใจแต่ว่าเยอะอยู่ครับเพราะว่ามีเกจิดังๆอยู่ประมาณก็ ที่ผมเห็นนะก็มีหลวงพ่อเปื่องหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองฮะแล้วก็หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อเกษม นะฮะสุสานไตรลักษณ์ ก็พระรุ่นนี้ฮะ คือแกะถอดพิมพ์มาจากพิมพ์นิยมฮะของ พิมพ์ที่ทันหลวงพ่อนะครับเป็นพิมพ์นิยมรูปหล่อพิมพ์นิยมของหลวงพ่อเงินฮะแกะพิมพ์จากต้นฉบับมาก่อนแล้วก็มาหล่อ อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลองมาส่องกันดูฮะ นี่ฮะก็ นี่ตามซอกตามอะไรจะจะมีคราบเขาเรียกเป็นคราบ คราบดินนะฮะคราบอะไรที่เป็นรอยเผาเงี้ย เกิดจากความร้อนแล้วคราบเขม่าเงี้ยจะต้องมีนะฮะ ดำๆเงี้ย เนี่ยแล้วก็น้ำทองต้องมีฮะ นะครับคราบเขม่าคราบอะไร ถือว่าเป็นพระองค์ที่หล่อ สวยใช้ได้เลยนะครับผม ส่วนใต้ฐานเนี่ยเนี่ยจะต้องมีรอยอุดเงี้ยฮะ นี่ฮะต้องมีแล้วก็ตะไบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ฮะ คือเขาจะเป็นตัดช่อก่อนเนี่ยจะมีรอยตัดปุ๊บแล้วก็มาอุดอีกทีหนึ่งนะฮะ พระก็มี หลายนี่นะฮะหลายเขาเรียกอะไรบางทีเขาเรียกมีช่อหล่อใน พิธีบ้างช่อก็อีกแบบหนึ่งอะไรฮะตัวตัดก็จะแบบหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าสภาพพอสวยนะครับผม ไม่ได้ใช้นะฮะผมแต่ผมไม่ได้มีกล่องนะ จำนวนจัดสร้างที่ผมจะไม่ผิดนะ ก็จะน่าจะประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่ฮะ พิมพ์นิยมนะ มันจะมีพิมพ์เล็กด้วยแต่นี่พิมพ์ใหญ่นะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่ของวัดท้ายน้ำ ก็ใครที่ชอบหลวงพ่อเงิน แล้วแบบหารุ่นที่พิธีดีๆอะไรผมว่ารุ่นนี้โอเคนะฮะ สวยด้วยแล้วก็ราคาที่อยู่ประมาณพัน อ่า หลักพันกลางๆนะฮะ ที่ผมเห็นประมาณ ห้าหกพันเนี่ยฮะ ราคาก็ถือว่าจับต้องได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนี้ โอ้โห ผมเห็นหลายตังค์อยู่ฮะ หลายหมื่นเลย ก็เนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกที นี่ฮะ นี่ต้องมีน้ำทองวิ่งฮะ นี่ก็มีตะเข็บด้วยนะฮะ ตรงนี้ นี่ฮะ นี่ตะไบดูก้นอีกทีฮะ นี่ตัดปุ๊บแล้วก็เก็บตะไบแล้วอุดนะฮะ สังเกตว่าตัวอุดจะมีรอยตะไบด้วยฮะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆสำหรับหลวงพ่อเงิน อ่า วัดท้ายน้ำฮะ รุ่นช้างคู่นะครับ ปีสองหก จริงๆรุ่นนี้ก็มีแบบอื่นอีกนะฮะ มีแบบเป็นเหรียญ เป็นใบมะขามก็มี แล้วก็มีเป็นพิมพ์เล็กก็มี เป็นเนื้อผงก็มีฮะ ครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ฮะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ